ดา ดา
เฮ้ยอันนี้
ดาดา
อ๋อ
เราเรียกมาหลายรอบ
โอ้ยไม่ได้ยินไม่ได้ยินโทษทีดูสูตรลดน้ำหนักอยู่อะดิ
ทำอะไรอยู่ อ๋อ นี่ไง เราเคยกินคีโตนะ น้ำหนักลงตั้งหลายโลแน่
จริงเหรอมิ่งเราเปลี่ยนมาหลายสูตรมาก
อืม
ดูดิยิ่งเปลี่ยนยิ่งขึ้นยิ่งเปลี่ยนยิ่งขึ้นไม่ลงทั้งคีโต
ไม่ลงเลยเหรอ
IF โลคง low carb ออกกำลังกายวันละหลายรอบก็ไม่ลดไม่รู้ทำไมอ่ะเปลี่ยนไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงแล้วเนี่ยเบื่อมากเปลี่ยนไซส์เสื้ออย่างเดียวเลยตอนเนี้ยล้วน
เราว่าเปลี่ยนตามเขาไปเรื่อยๆแหละ เปลี่ยนเขาฮิตอะไรก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเถอะ
ๆโอ้โห เบื่อแล้วว่าไม่อยากเปลี่ยนแล้วว่า
เปลี่ยนอะไรกันนะครับ
เปลี่ยนสูตรลดน้ำหนักไงก่อนดูตัวพี่สิไม่ไหวแล้วว่า ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าตลอดเลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
พี่ครับ แม้ว่าสูตรลดน้ำหนักจะเปลี่ยนไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือ พระวจนะของพระเจ้าที่กล่าวไว้ว่า เพราะพระวจนะของพระเจ้านั้นมีชีวิตและทรงพลานุภาพอยู่เสมอ คมยิ่งกว่าดาบสองคม แทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณ กระทั่งข้อกระดูกและไขในกระดูก สามารถวินิจฉัยทางความคิดและความมุ่งหมายในชีวิตด้วย
คมมาก
คมมาก